น้อยๆ หนึ่งก็ได้เลย
มาเยอะ
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนนะจ๊ะ มาพบมาพ้อกับช่องสาวลาวมะนาวส้มคือเก่าเนาะพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้มะนาวแด่เด้อจ้า มื้อนี้กะมีงานเนาะ งานเปิดธุรกิจซะหน่อยนะเนาะ ไปเฮ็ดงานอยู่ไทย เพิ่นกะได้เงินทุนมาเปิดธุรกิจอยู่ลาวเนาะพี่น้อง ธุรกิจน้อยๆ ดอกพี่น้องเอ้ย ธุรกิจบ่ได้ใหญ่ ธุรกิจน้อยๆ ในหมู่บ้านนะจ๊ะ งานเปิดพิธีธุรกิจน้องสาว นี่ก็คือจารย์และพราหมณ์เนาะพี่น้อง บ้านมะนาวเอิ้น คือเพิ่นสิเป็นคนพาทำพิธีเนาะ อยากมาบ่
น้อยๆ หนึ่งก็ได้เลย
นี่ก็สิเป็นแขกมาในงาน ญาติพี่น้องบ้านใกล้เฮือนเคียงเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นก็เว้าคนบ่ได้หลายเนาะ เพราะว่าเฮ็ดเป็นงานน้อยๆ พี่น้อง งานน้อยๆ ในหมู่บ้าน ขั้นตอนนี้ก็สิเป็นพราหมณ์และจารย์ เพิ่นสิเริ่มพิธีการสูตรเนาะพี่น้อง สูตรแล้วก็มัดแขนมัดข้อมือเนาะพี่น้องเนาะ ประเพณีในหมู่บ้านชนบทของลาวก็สิประมาณนี้แหละเนาะจ้า ก็คือเป็นฮ้าน เปิดฮ้านขายเครื่อง ขายสินค้านี่แหละพี่น้องเอ้ย ขายของชำเนาะ ฮ้านน้อยๆ พี่น้องเอ้ย ฮ้านบ่ได้ใหญ่ดอก ขายในหมู่บ้านชนบท หมู่บ้านน้อยๆ เนาะจ้า นี่ก็สิเป็นเงินบาทเนาะพี่น้อง เป็นเงินบาทเงินกีบเนาะ อันที่เพิ่นเฮ็ดพาหาบหั้นนะพี่น้อง พาหาบพาหามหั้นนะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าซาวเงินซาวคำ อันนี้ก็สิมีใบ 20 บาทและใบ 20 กีบเนาะพี่น้องเนาะ เงินไทยนี่ก็สามารถใช้ ใบน้อยใบใหญ่สามารถใช้เนาะพี่น้อง ใช้ได้เนาะพี่น้อง ในบ้านมะนาวเนาะ แต่ว่าเหรียญนี่บ่ค่อยมีคนใช้เนาะ ใช้น้อยเนาะ แต่ว่าใบ 20 นี่ ใบ 50 ใบ 100 นี่กะนิยมใช้อยู่เนาะจ้าพี่น้อง ใช้ได้หลายวิธีเนาะ ก็คือใส่ใบ 20 บาทและใส่ใบ 20,000 กีบนะ ความเชื่อเพิ่นก็คือซาวเงินซาวคำมานะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะจ้า ที่เพิ่นพาเว้าเนาะ ตอนนี้ท่านเพิ่นก็กำลังเทศน์ เดี๋ยวไปฟังนำกัน
ขายเครื่องขายของ ขายร่ำรวย ขอให้เงินไหลกอง ขอให้ทองไหลมา ເຫຼົ້າຂາວ ຢູ່ຈະເຝົ້າຢາກຫຼາຍ.
ກະຊິມີກ້ວຍເປັນເຄືອເນາະພີ່ນ້ອງ ມາຫ້ອຍແບບນີ້ເປັນຄວາມເຊື່ອເນາະ. ຄວາມເຊື່ອອີ່ຫຍັງມະນາວກໍຍັງບໍ່ເຂົ້າໃຈເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ. ຄືແບບຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ ຫຼືວ່າຂຶ້ນຮ້ານໃໝ່ອີ່ຫຍັງທີ່ແບບວ່າຊິໃສ່ກ້ວຍເປັນເຄືອແບບນີ້ເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ. ບັດຜົນສຸດທ້າຍແລ້ວ ກ້ວຍເປັນເຄືອນີ້ກໍຊິມີແຂກທີ່ມາໃນງານນະ ມາດຶງເອົາໄປກິນກັນເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ. ກະຄືເນາະ ເພິ່ນໄດ້ເງິນທຶນມາແຕ່ໄທແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມາເປີດຮ້ານເນາະຈ້າ ເພິ່ນມາເປີດຮ້ານຢູ່ບ້ານເນາະ. ສ່ວນມະນາວບໍ່ມີເງິນທຶນກະຊິໄດ້ກັບໄປໄທຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ກະອີກສັກພັກໜຶ່ງກ່ອນ ພັກຜ່ອນກ່ອນເນາະ ດຽວມະນາວກະຊິລົງໄປໄທຄືເກົ່າແຫຼະ. ສາວນ້ອຍນາເພິ່ນກະມີໂອກາດເພິ່ນກະຊິລົງໄປຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກະລອງເຮັດລອງເບິ່ງເນາະ. ອັນນີ້ກະຊິເປັນອາຫານການກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຽມໄວ້ໃຫ້ແຂກເນາະ.
ໜຶ່ງຄົນແກ້ວ ຫ້ອງໜຶ່ງໄວ້ໃຫ້ບິດາມານດາພໍ່ແມ່ ຫ້ອງໜຶ່ງໄວ້ໃຫ້ເຖົ້າແກ່ມາຊຸມນຸມ ຫ້ອງໜຶ່ງໄວ້ໃຫ້ຂຸນທັງຫຼາຍມານັ່ງເຝົ້າ ຫ້ອງໜຶ່ງໄວ້ໃຫ້ລູກເຕົ້າ ແລະຫຼານເຫຼນ ຫ້ອງໜຶ່ງໄວ້ເກັບເງິນຄຳຫ້ອຍ ຫ້ອງໜຶ່ງແອ້ມສວມນ້ອຍ ໄວ້ໃຫ້ລູກສາວຫຼ້າເຂົາຢູ່ນອນ. ບັດນີ້ຂ້ອຍຈະເຊີນເອົາຂວັນໝູ່ເຈົ້າ ສຸຂັງ ໂຫຕຸ ສະນັງ ສາທຸ. ສັບພະພຸດທານຸພາເວນະ ສັບພະທຳມານຸພາເວນະ ສັບພະສັງຄານຸພາເວນະ ພຸດທະລັດຕະນັງ ທຳມະລັດຕະນັງ ສັງຄະລັດຕະນັງ ຕິນນັງລັດຕະນານັງ ອານຸພາເວນະ ບ້ານສຸກສຳລານເຖົ້າເຖົ້າ ຂໍໃຫ້ອາຍຸໝູ່ເຈົ້າຍືນຍາວໄດ້ 101,000 ວັດສາ ຈັດຕາໂລ ທຳມາ ວັດທັນຕິ ອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ ອຸອະ ມຸມະມຸດມາ ອຸອະ ມຸມະມຸດມີ ມີລື່ນລົ້ນເຫຼືອເຊົ້າແລງງ່າຍ
ยิ้มมาละ ก็ทุกอย่างกล้วยสามเนื้อไม่ได้พอ
ກັບມາອີກທີໜຶ່ງ ກ້ວຍເບິດໄປແລ້ວເຄືອໜຶ່ງເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ. ພາກັນຫຸ້ມໃສ່ແປັບດຽວເບິດເລີຍຈ້າ. ຂັ້ນຕອນນີ້ກໍມາຮອດຂັ້ນຕອນມັດແຂນສາວນ້ອຍນາແລ້ວເນາະຈ້າ ໄດ້ເງິນເຕັມແຂນເລີຍເດີຈ້າ.
พี่น้อง แขกกลับไปแล้ว เจ้าของอันฮ้านเพิ่นก็หนีไปแล้วพี่น้องเอ้ย จักหนีไปไส เหลือมะนาวอยู่คนเดียวนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ข้าวของเต็มอยู่ จักหน่อยมะนาวก็สิลักหนีคือกันแหละ บ่ไหวแหละ หลายแหละ แขกกลับเบิดป้าแหละ เฮ็ดคนเดียวเด้อบัดนี้
งานเพียง
งานขึ้นฮ้านน้องสาวในนาพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ไปธุระเพิ่นแล้ว สิให้มะนาวล้างคนเดียวแล้ว แขกก็กลับเบิดแล้ว บ่มีไผซอยเด้อบาดนี้เด้อ พี่น้องมาซอยแด่เด้อจ้า มาซอยแด่เด้อ มา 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 หลายเด้นี่ ยังบ่แล้วอยู่นี่ ขัดหมูขัดหม้ออยู่ในอีก บ่แล้วอยู่พี่น้อง มาซอยแด่เด้อนี่ แก้วก็มีอยู่นี่ มีทุกอย่างเลย มาขัดมาล้างซอยแด่เด้อ กะจบคลิปส่ำนี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์ให้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ